สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วิกฤตโควิดที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ไม่เพียงเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขแต่ยังเป็นวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินของประชาชนอย่างรุนแรง ในด้านสาธารณสุขประเทศไทยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งโดยควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดได้ดีและรวดเร็ว หากเปรียบเทียบกับอีกหลายประเทศในโลก ผมรู้สึกทึ่งนะครับกับบุคลากรทางด้านสาธารณสุขทั้งแพทย์พยาบาลพนักงานส่วนงานต่างๆในสถานพยาบาลอสม.ทั่วประเทศรวมถึงบุคลากรในภาคส่วนอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้อง แม้กระทั่งพนักงานทำความสะอาดในสถานที่ต่างๆทุกท่านล้วนเป็นบุคคลสำคัญนะครับตลอดจนการให้ความร่วมมือและการมีวินัยของคนไทยทุกคน ทั้งการหมั่นล้างมืออยู่เสมอและการใส่หน้ากากโดยไม่ต้องมีกฎหมายบังคับเหมือนในบางประเทศ แต่คนไทยทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจนเราประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราควรภูมิใจนะครับในความสำเร็จของประเทศไทยของเรา อย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งวิกฤตที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้นั่นคือวิกฤตในเรื่องของการขาดรายได้หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพี่น้องประชาชนดังนั้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยจัดการกับวิกฤตเรื่องปากท้องผมได้เดินทางไปพบกับสมาคมภาคธุรกิจต่างๆด้วยตัวของผมเอง ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเน้นสมาคมที่เป็นตัวแทนของผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็ก และคนทำมาหากินทั่วประเทศ เป็นสมาคมที่ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้พบปะมาก่อนแต่ผมรู้ว่าเป็นภาคธุรกิจที่เจ็บปวดมากที่สุดจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น การที่ผมไปพบสมาคมภาคธุรกิจต่างๆด้วยตัวเองนั้นโดยขอให้ทุกท่านได้เล่าความเดือดร้อนรวมทั้งแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอต่างๆให้ผมทราบ เพราะผมต้องการรับฟังโดยตรงเพื่อเข้าใจความเดือดร้อนที่แท้จริงที่เกิดขึ้น โดยเป้าหมายของผมก็คือหาวิธีแก้ปัญหาตรงหน้าที่จะสามารถทำได้ทันทีเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้นก่อนซึ่งผมก็ได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์อย่างมากจากสมาคมต่างๆการไปพบสมาคมภาคธุรกิจยังทำให้ผมได้รับกำลังใจกลับมาด้วยเมื่อผมได้เห็นว่ามีผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากมายที่เชี่ยวชาญและรู้ชัดว่าจะต้องทำอย่างไรกับภาคธุรกิจของตัวเองและสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเขาเหล่านั้นมีความรักความห่วงใยประเทศ เขาไม่เพียงขอความช่วยเหลือให้กับภาคธุรกิจของตัวเอง แต่เขายังได้นำเสนอสิ่งที่จะดีสำหรับประเทศชาติด้วยวันนี้ผมขอรายงานผลที่ได้รับจากการไปพบปะหารือกับสมาคมภาคธุรกิจต่างๆมีหลายอย่างนะครับที่ผมได้สั่งการให้พิจารณาให้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับและอีกหลายอย่างที่ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าจะผลักดันให้เกิดขึ้นในประการแรกผมได้สั่งการในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะเป็นนโยบายกำหนดโควต้าของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ตั้งไว้แล้วในการไปซื้อสินค้าหรือใช้บริการจากผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมรวมไปถึงผู้ประกอบการรายเล็กๆในท้องถิ่นต่างๆทั้งนี้พิจารณาให้อยู่ในกรอบของข้อกฎหมายนั่นก็หมายความว่าเงินจะถูกกระจายออกไปเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจรากหญ้า ผู้ประกอบการขนาดเล็กและกลุ่ม SME ทั่วประเทศ โดยต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพผ่านมาตรฐานรับรองตามกฎหมายและจะต้องจัดทำบัญชีผลิตภัณฑ์เพื่อขึ้นทะเบียนให้ทราบล่วงหน้าเพื่อใช้ในการพิจารณานะครับอย่างเช่น เดียวกันกับที่เราทำไปแล้วคือการขึ้นบัญชีนวัตกรรม และเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ผมสั่งการนี้เกิดขึ้นจริงผมจะติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยผมได้สั่งการให้หน่วยงานภาครัฐทำรายงานให้ผมรับทราบตอนสิ้นปีนอกจากนั้นผมอยากจะขอความร่วมมือจากบริษัทขนาดใหญ่ต่างๆ หากท่านต้องการซื้อของหรือใช้บริการอะไรขอให้ท่านช่วยกันสั่งซื้อของและใช้บริการจากผู้ประกอบการ SME ด้วยในประเทศของเรานะครับเนื่องจากกลุ่ม SME ได้มีการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องมากกว่า 14 ล้านคนทั่วประเทศและก็เป็นฟันเฟืองที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ประการที่ 2 ผลจากการหารือกับสมาคมผู้ค้าปลีกไทยผมได้รับทราบว่าสถานที่ค้าขายต่างๆรวมทั้งศูนย์การค้าห้างร้านต่างต้องการให้รีบเปิดสถานที่ค้าขายโดยเร็วที่สุดเพื่อจะกลับมาทำมาหากินกันได้อีกครั้งโดยตัวแทนของภาคธุรกิจได้เล่าถึงวิธีการและความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดที่ห้างร้านต่างๆได้เตรียมการกันไว้อย่างเข้มงวดก็ทำให้ผมสบายใจในระดับหนึ่งและทำให้ผมได้สั่งการ เพิ่มเติมในเรื่องของการเริ่มเปิดห้างร้านต่างๆได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณสำหรับการลงทุนและความเข้มงวดที่ทุกคนพยายามช่วยกันดูแลรักษาสุขอนามัยให้ได้อย่างเหมาะสม ประการที่ 3 ในส่วนของภาคการท่องเที่ยว ซึ่งได้บอกกับผมชัดเจนว่า ต้องการให้นักท่องเที่ยวกลับมาโดยเร็วประเด็นนี้ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าผมรับทราบและเข้าใจความต้องการของท่าน ซึ่งผมจะดำเนินการตามที่ท่านเสนอเมื่อผมเห็นว่าความเสี่ยงของการแพร่ระบาดโควิดได้ลดลงไปอยู่ในระดับที่เราจะยอมรับความเสี่ยงนั้นได้เพราะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังอย่างมากก็คือถ้าเราเปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยได้เร็วเกินไป หากนำเชื้อโควิดเข้ามาด้วยทุกอย่างที่เราทำมาได้ดีทั้งหมดจะเสียเปล่านะครับ แล้วเราจะต้องกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ปิดทุกอย่างอีกครั้งซึ่งนั่นก็จะเป็นหายนะอย่างแท้จริงสำหรับทุกคนในประเทศ นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบหาจุดสมดุลของการดูแลเรื่องสาธารณสุขและการช่วยเหลือเรื่องทำมาหากินของประชาชน ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมนึกถึงพี่น้องนับล้านล้านคนที่ต้องพึ่งพาหารายได้จากธุรกิจท่องเที่ยวและบริการอยู่ตลอดโดยจะเริ่มจากการสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวในประเทศได้ในเร็วๆนี้ ประการที่ 4 ผมได้สั่งการและสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆของภาครัฐได้พิจารณาการใช้จ่ายงบประมาณที่มีอยู่แล้วสำหรับการจัดประชุมสัมมนาขอให้ออกไปใช้ในสถานที่หรือโรงแรมในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศผมเชื่อมั่นว่านี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการซึ่งอยู่ในภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดโดยผมได้กำชับด้วยว่าขอให้เลือกใช้โรงแรมที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดอีกด้วยนะครับ ประการที่ 5 จากการหารือกับสมาคมภาคธุรกิจต่างๆทำให้ผมได้รับทราบว่ามีแรงงานในบางภาคธุรกิจและในบางพื้นที่ซึ่งนายจ้างจำเป็นต้องปิดกิจการชั่วคราวแต่แรงงานยังไม่รับเงินชดเชยประกันสังคมอาจจะด้วยปัญหาความไม่ชัดเจนในวิธีการพิจารณาและวิธีปฏิบัติผมได้สั่งการทำให้เกิดความชัดเจนผู้ปฏิบัติสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และแรงงานก็ได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคมนะครับ ประการที่ 6 ซึ่งเป็นผลมาจากการหารือกับสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยผมได้รับทราบถึงสิ่งที่เกษตรกรกังวลใจมากที่สุดมากกว่าโควิดนั่นก็คือปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ ผมจึงได้สั่งการไปแล้วว่าให้หาวิธีการรับมือกับสถานการณ์น้ำในช่วงนี้ก่อนโดยทันทีอะไรที่ทำแล้วจะช่วยได้บ้างก็ขอให้ทำไปก่อน ซึ่งผมขอแจ้งให้ทราบว่าจากข้อมูลและข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์จากสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยขณะนี้ตัวแทนชาวนาและเกษตรกรกำลังจัดทำแผนปฏิบัติที่ตรงจุดซึ่งจะนำมาเสนอให้ผมพิจารณาเร็วๆนี้นะครับและผมจะมารายงานทุกท่านทราบในโอกาสต่อไป ประการที่ 7 จากที่ผมได้ไปพบและหารือกับสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย ซึ่งได้นำเสนอข้อมูลและข้อเสนอแนะที่สำคัญให้ผมทราบ เพื่อจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาในระยะยาวของภาคการประมง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของการประกอบอาชีพ ซึ่งผมเป็นด้วยในหลายเรื่องนะครับ แต่ด้วยมีความซับซ้อนอยู่หลายประเด็น ผมจึงสั่งการให้มีการตั้งทีมทำงานขึ้นมา เพื่อจะช่วยกันคิดวิธีแก้ปัญหา แล้วรายงานให้ผมทราบโดยตรง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ผมจะเชิญตัวแทนจากสมาคมประมง ทั้งประมงพาณิชย์ และประมงพื้นบ้าน เข้ามานั่งเป็นทีมทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐด้วย เพื่อเราได้ยินเสียงจากคนที่ทำมาหากินอยู่ในอาชีพจริง ๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทำให้เราหาวิธีแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องตรงจุดและรวดเร็ว นี่เป็นส่วนหนึ่งบางเรื่องผมได้สั่งการไปแล้ว และเริ่มเกิดการปฏิบัติขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของระดับนโยบายและสั่งการให้มีการแก้ไขปัญหา ตลอดจนการหาวิธีการที่เหมาะสม โดยจะต้องยึดหลักกฎหมาย ทั้งกฎหมายสากลและกฎหมายในประเทศ สุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งว่า การเดินทางไปพบปะสมาคมภาคธุรกิจต่างๆทำให้ผมได้พบกับบุคคลที่น่าประทับใจหลายท่าน ซึ่งผมขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่เป็นส่วนสำคัญของทีมประเทศไทยของเรา สิ่งที่ผมอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษ ก็คือการที่ท่านทั้งหลาย ไม่เพียงมีความห่วงใยในภาคธุรกิจของตัวเอง แต่ทุกท่านยังมีความห่วงใยต่อประเทศชาติด้วย นี่คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยของเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็งต่อไป ขอบคุณครับ